บ เอ๊ะอย่างนี้เดี๋ยวเราตกลงกันหน่อยนึงว่าเราหันลำโพงของเรามาตรงประชาชนของเราทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไป บอกทางเสื้อแดงให้หันลำโพงไปทางเขานะครับจะดีไหมครับเนี่ย ผมว่ามันจะกวนประสาทไม่ใช่อะไรต่างคนต่างฟังเรื่องของตัวเองกันไปเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะรบกวนคนอื่นเข้าไปด้วย นะครับเดี๋ยวยังไงทางคณะกรรมการติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ไปบอกทางเสื้อแดงหน่อยนะครับว่าหันลำโพงไปทางเขาเองนะครับ
บอกต่างคนต่างอยู่อย่ากวนกันเลยนะคะ
เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมเอาไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตนหนึ่งคนชีวิต แสนสั้น เจ็บเท่านั้นก็คงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าคลึง เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้ จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน มันคงไว้ดังเช่นตะวัน มันคงไว้ดังเช่นตะวัน